สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับวัตถุมงคลที่ผมได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับวัตถุมงคลที่ผมนำมาในวันนี้นะครับ ก็นำเอา ล็อกเก็ตสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ออกที่วัดห้วยมงคลเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นำมาให้ได้ดูได้ชมนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดของล็อกเก็ตชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าของล็อกเก็ตนะครับ ถ้าเกิดว่ามีภาพสะท้อนมีเงาสะท้อนจากล็อกเก็ตเข้ามาก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะฮะ เป็นล็อกเก็ตที่มีความสวยงามนะครับ ก็เป็นการ เลี่ยมกรอบไมคอนเดิมมาจากวัดนะครับ ความคมชัดรายละเอียดของ ล็อกเก็ตแล้วก็รายละเอียดมิติที่บริเวณ ขอบของล็อกเก็ตนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะของลายที่บริเวณขอบของล็อกเก็ตนะฮะมิติความหนา สำหรับวัตถุมงคลของวัดห้วยมงคลนะครับ ก็มีการจัดสร้างออกมา หลายรูปแบบนะครับ แต่วันนี้ก็นำเอา ล็อกเก็ต สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของวัดห้วยมงคล นำมาให้ท่านได้ดูได้ชมถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ดูแล้วก็ทำให้ระลึกนึกถึง ประโยชน์ ที่พระองค์ทรงได้สร้างแล้วก็ได้ทำไว้ให้กับแผ่นดินนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดลักษณะที่ด้านหน้าของล็อกเก็ตนะครับ ที่ด้านหลังของล็อกเก็ตก็จะเป็นรูปของดอกบัวนะฮะ ที่ใต้กอบัวก็จะมีชื่อของวัดครับวัดห้วยมงคลนะฮะ ลักษณะสีของล็อกเก็ตแล้วก็ลักษณะสีของ กรอบนะดูแล้วก็สวยงามมากครับ ความคมชัดลักษณะลายของ กรอบนะครับ แล้วก็รายละเอียดมิติของล็อกเก็ต ก็เป็นการนำเอาวัตถุมงคลที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ก็เป็นการใช้เวลาเล็กน้อยครับมาดูมาชม ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ แต่ละคนแต่ละท่านก็มี วิธีในการ คลายเครียดแตกต่างกันนะฮะ สำหรับ ล็อกเก็ตสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ออกที่วัดห้วยมงคลเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ ก็มีจำนวนการจัดสร้างไว้ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ สวยงามมากครับสำหรับ ล็อกเก็ตสมเด็จพระเจ้า ตากสินมหาราชนะฮะ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็ สบายใจครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้ว ชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีคอมเมนต์มีคำติชมก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไป พัฒนาคลิปต่อๆไปได้ยิ่งขึ้นเพื่อที่เป็นประโยชน์ครับ ท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ใต้ฝากล่องนะครับ ในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ